สันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่ ฝากคอมเมนต์อะไรมาก็ได้ คอมเมนต์อะไรมา
อยู่ปะ โห มาแล้ว
สวัสดีครับพี่ๆนะทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมพาพี่ๆนะเนี่ย แทงปลากลางคืนนะครับ ตอนนี้น้ำยังไม่แห้งเท่าไหร่เราก็จะลองพายแทงไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะหาปลากินซะหน่อย แล้วก็พี่ๆนะทุกท่านโหถามมากันเยอะมากว่าสายไฟ <laughs> มันไม่ใช่ครับ มันเป็นเชือก ผมต้องบอกว่าทำไมถึงผูกเชือก คือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยบางทีเจอปลากดคังไซส์สิบกว่าโล นะครับ บางทีถ้าเจอเมื่อก่อนอ่ะเวลาผมแทงผมจะผูกเชือกเนี้ย เพราะว่าปลากดคังตัวสิบโลเวลาแทงลงไปเนี่ยมันพุ่งพุ่งแรงมากดึงจมูกไปเลยครับสิบกว่าโลอย่างเงี้ยนะครับ มองให้ดีนะครับพี่เชือกนะครับ อ่ะเพื่อการเสียเวลาครับ น้ำกำลังลงแต่ยังไม่สวยเท่าไหร่แล้วออกไป พายเล่นแล้วก็หาปลานิลกับแก้มซะหน่อย ไปเดี๋ยวผม นี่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 อ๋อปลาช่อนตัวเล็ก ช่อน นี่ก็ปลานิล
ปลาดุก เอ้า
ยอด
ได้หู ใหญ่มาก
ใหญ่จัด ครับผู้ชม ตัวแรกของเราปลานิลนี่ดูไซส์ โอ
ไหนตะแคงมาหน่อย
ใหญ่จัด
โห
ใหญ่จัด
ใหญ่มากอะ
โอ้โห โอเคเดี๋ยวมาลุ้นต่อครับผม
โหหลุมเบ้อเร่อเลยอะสัน
มือหลุมใหญ่
ไหนถ่ายให้คนดูดูหน่อย หลุมปลานิลโห
ครับนี่คือหลุมปลานิลนะบางทีเขาแอบอยู่นะครับเราต้องคอยดูนะ
ทันฉายข้างนอกข้างนอกข้างนอกรูใกล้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 ๆจะได้เห็น
แป๊บนึงแป๊บนึงขอดูเผื่อเจอเขา นอนหลบ
แอ่งเบ้อเร่อเลยทุกคน
ต้องคอยดูนะครับบางทีเขานอนหลบนะครับ
ดูดิ
โคตรศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้น้ำกำลัง ไหลลงเรื่อยๆ น้ำยังไม่สวยเท่าไหร่ใช่ไหมตอนเนี้ย
ยังไม่สวย
ตอนนี้คือ รอเวลาน้ำลงด้วยค่ะ
ไปอย่างกับจรวดเลย
ไปเลยอ่ะ
ปลาดุก
ปลาดุกเหรอ่ะ นี่ก็แอ่งปลานิลปลาสัน
เห็นปลานิล ต้องมีตัวอยู่แถวนี้แหละ
ใหญ่มากเลยนะ
ดูดูน้ำยังเยอะอยู่ โอ้ย สะทกสะท้านสะดึง
ปลาดุก
ปลาฉลาด
อืมไหนอุ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ ปลานิลเอ้ยปลาอะไรพี่
ปลาดุกตัวเมื่อกี้แหละ
โอ้สันหยุดกันดิ ได้พี่
ได้ครับ
โอ้โหได้เฮ้ยปลาช่อน
เดี๋ยวลาปลาช่อน โหนี่ปลาดุก
โอ้สวยไซส์สวยด้วยพี่ดูไซส์หน่อย
แผนกซ้ำแผนกซ้ำ
โห โอเค ปลาอะไรเมื่อกี้
อืมปลาดุก
โอ้โห
แต้ม อ้วนตุ๊บเลย ลองแซวก่อนแซวก่อน
อยู่ก็เอา ไม่อยู่
หมวกมันใหญ่กว่าปลา
เอาเอาเอา อะไรอะ ปลาอะไร
หืม
ปลาอะไรอะ
ปลาดุก
ปลาดุก เฮ้ยข้างในนี้วิ่งนี่นี่นี่สันข้างหน้าปลาช่อนปลาช่อน เอา ไวเธอด้วยนะ
ผมไม่ได้ใช้ไฟต้ม
ฮะ
ไม่ได้ใช้ไฟต้ม
โอ้โห หุยหุยน้ำบานเลยสัน
ต่ำเขาเลย เหมือนปลาช่อนเห็นนะ
เฮ้ยกระสง
ปลาช่อน
มาใช้ไหมดิ
ออกปลาช่อนปลาช่อน
เหรอ
บูช่วยดัน
อันนี้ก่ำเขานะคะเรา
บูช่วยดันนะ
ไม่เราไม่เอา โอ้โหน้ำตื้นมากเพิ่งเห็นเนี่ย โห ถ้าเจอชะโดเกือกน้ำอยู่อะ
วิ่งไล่แทงเลย
น้ำตื้นมากเลยทุกคน
โอ้โห ก็อ้าว โอ้ไม่เห็นเลย
ยังอยู่ ปลาดุก โอ้ มาแล้ว
นี่ยังนี้พี่
โอ้ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยสัน
นี่ครับ
อันนี้
โอ้ย ใหญ่จัด
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
ตาดีนะอยู่ในกิ่งไม้เอ้ยอยู่ในตอไม้นะ
ตอดตอดตอด
นี่ตอนนี้นะคะ
ยอด
เฮ้ยใช่ใช่
ใช่จังหวะเห็นมัน
ปลาดุกปะ
เจอพอดี
เอ้าปลาอะไรปลาช่อน
หลุด โอ้โห เฮ้ยที่จะมีจ่าเลยรอบไหม
โอ้
น้ำมันลงอยู่
โอนที่แถวนี้มั้ง
เออลงวนดูรอบนี้ ไม่เจอ ทำไมกูว่าวะ น้ำยังลงอยู่
อืม
ปลาอะไร อุ้ยได้เลย
ไม่ผมมองไม่เห็นนะ
อ่ะอ่ะ
วันนี้นอนหลับ
ได้อย่าใส่สวยด้วยนะ
เออ มันนอนแบเลยอ่ะ
เออ เออ
อืม
เอาเอาครับท่านผู้ชม ผลงานวันนี้นะครับเป็นไงครับ อันนี้ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะวันนี้อยากกินปลานิลก็ต้องได้กินนะครับวันนี้มีปลานิลหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะครับปลาดุกอีกหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าตัวไอ้ปลาดุกสี่ตัวปลาช่อนสองตัวนะครับปลาช่อนนี้เดี๋ยวพี่ผมเอาไปบ้านผมไม่กินปลาช่อน ผมมากินแต่เมียผมไม่กินนะครับ เดี๋ยวพวกนี้นะครับเราก็จะไปทำอาหารกินได้ประมาณ สามสี่ วันอันนี้คือชีวิตแบบลูกแม่น้ำนะครับวิถีชาวบ้านแบบสไตล์มิสเตอร์สันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่ฝากคอมเมนต์อะไรมาก็ได้คอมเมนต์อะไรมาให้น้องก็ได้ เพราะว่าทุกคอมเมนต์ทุกหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์มันเป็นกำลังใจผมในการถ่ายทำคลิปนะครับอ่ะวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับขอปลาไปแช่ตู้เย็นก่อนอ่ะวันนี้บ๊ายบายครับผม